โอเค
สามสี่ไป เอาแล้วเอาแล้วแล้ว
มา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  เออเต็มหัวลาเลย
เต็มหัวลาเลย
เราลง โอ้เต็มขีดินนี่ว่ะมาหาไฟ
สวัสดีจ้า วันนี้หนูจะมาเก็บเก็บไม่ยังพอ
ไต่แม่งกินนู่น
มีกินูน
แต่แม่งกินนู่นพี่น้อง นี่หลายตกมาหลายยังบ่เห็นหยังอยู่
ครับ พาลูกสาวไปเตะกินนู่นพี่น้อง
โอ้ตกมาแล้วตกมาแล้ว
เอา
อือหือ
วิถีชีวิตคนอีสานนะครับ
เต็มเต็ม
ไม่กินนู่นแดง
โอ้ โอ้โอ้
กินนู่นแดงนะเนี่ย
โอ้ยังบ่เห็นหยังมาแล้ว โอ้โห
มันก็สิ
กินเต็มเต็ม
ต่อยครับต่อยนะครับต่อยลงมาอันนี้ก็เกียร์น้องต้นเกียร์นะครับ ต้นเกียร์ก็สิ
เอ้ย
สั่นสั่นสั่นลงมา เอาเก็บมาลูกลงมา อย่าเหยียบอย่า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 ย่างหนูอย่าย่างหนูมันเหยียบตัวมันเหยียบเหยียบ เอาไปเลย เอออย่างนั้นละ หอบเลยหอบเลย
แล้วมันถึงน้ำมันจะบินบ่บินเลย เขาหูดังล่ะ โห โห มาเต็มอ่ะ เต็มเลย
ลูกสาว
เนี่ยพ่อ
เอาหัวครับสุดมาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหโอ้
เอาเอาเอาตัวกดดิขึ้นลูก
โห
ทับตัวมันเออละ เอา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 
เอาไป มันมัน โอ้เต็มตีนเลย
อืมอย่าย่างหนูอย่าย่างหนูมันจะเหยียบตัวมันขี่แตกขึ้นมาทัน
โอ้โห
ได้จะก้าวดูลูกอยู่ก็มอง
มันเหยียบหลาเอ้ยเหยียบมันเออเออ มันนะ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเรียกว่า
โอ้โห เออเออ
มันนี่เดี๋ยวเอาเอาเอาเดี๋ยวเอาแค่นี้
โอ้ยมันไหล
เออเออเห็นไหมเห็นไหม ห่วยกูผีโบราณทำนี้ตนเนี่ย
ให้แย่อย่าง
โอ้ย อ๋อ
นี่ล่ะเบิ่งตัวมันอยู่แล้วล่ะก็ย่างไป
จะยังดูลูกยังดู
เออ เออมันกบตีนละ
เออเนี่ย ขอเสือเขาได้ป่ะได้ แต่นั้นโน่ขอเสือเขา
นั่นเลย
เออนี่แหละ
ตุ้มตุ้มมัน
ไปเอาว่าเอาว่าย่างเอาย่างข้างนอกคุณลูก คือเขาย่างเด้อ เดี๋ยวเอาตุ่มตุ่มพา ตุ่มพาบัน
มันเข้าหัวหล่ะบ่แล้ว
เออ หนูเอาไปถือกล่องให้พ่อด้วย พ่อถือสีตุ่มอันนี้เนาะ กล่องท้ายเด้อ พ่อ
โอ้เต็มเลยพี่น้อง แล้วเขาสิตุ่มให้มันแบบหลายๆ แล้วเขาปิดไว้ก่อนซุ่มซุ่มอยู่นี่เขาก็ปิดไว้ก่อนหลายบ่พี่น้อง
พอมา
มักแห้งมักแห้ง
มันมันทางมัน
นี่พี่น้อง
ทำอะไรเลยผมใจลากอยู่
เอ็มมาก้าคุณ
ต้องผลจังน้องมานะ
กันออกมา เพิ่นอยู่ต้นนี่ตัวพี่น้อง
ไทยแล้วเนาะเมื่อกี้เห็นไทยต้องลุ่มหมด
นี่พี่น้องพี่น้อง โอ้ย เต็มเลยนี่
ไทยไทย
เอาสันลงมาท่าน
นี่คือคนไทยเย็นหัวหน่อย อันนี้คือต้นแรกนะครับต้นแรกต้นแรก
อันนี้มันติดเต็มเสียหลายอยู่
ต้นแรกนะครับ อ่ะ เอาลูก เป็นไงต้นที่สองเพิ่งปิดไฟเปิด อันต้นที่สองนี่ต้นที่สองพี่น้อง บริษัทเพิ่งเปิดไฟ
เพิ่งเปิดไฟมาแล้ว
เพิ่งเปิดไฟบ้านในซันนะครับนี่ต้นที่สอง ต้นที่สองพี่น้องต้นที่สอง
โอ้โห โอ้โห
หนูนั่งก็บอกเด้อหนูเด้อ
อ่ะฮะ
นั่งก็พี่ได้ยางดูมันสิเหยียบตัวมัน
อ่ะฮะ อ่ะ
เอาสันได้บาทนี่
โอเค
สามสี่ไป เอาแล้วเอาแล้วแล้ว
มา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  เออเต็มหัวลาเลย
เต็มหัวลาเลย
ไหลลง
เอาลูกเอาดึงดึงดึง โอ้ อืม
ว่ามันอยู่ใต้ตีนล่ะ
เป็นก้อนเป็นก้อนด้วย เอามาทุกคนป่ะ ลูกสาวข่อยสู้ตาย สองมือเลย เอาดูก่อน โอ้ธุรกรรมธุรกรรมพี่น้อง ครับเป็นครับ
เออเออขอขวด อืม ตาย เออเออเออ
กระจายกันดู อ่าลูกนั่นแหละไม่จะยังดูเออ
อืมจะตีนเลย
ดูยังดู
เออเออเออ เอออยู่ในนี่อ่ะ
อืม
เออเออ
ยังดูยังดู เอาอยู่ตีวันเลย
เออเออ นายเหยียบแปลกไปแล้ว
โอ้ยยังเดี๋ยวเนี่ย
เออเออเออมันอยู่ในนี่เหรอ
มุนปีน มุนปีนที่กระเดียมบ่ มามาเอาบ่ผมเอาให้ผมเอา สมมติสมมติเป็นตะเบิง โอ้หน่อยโน่ ได้คลิปแล้ว
เอ
คือมาพี่น้อง
อ
มึงจากเป็นนิ่งๆนะ
เออเจ็บตีน
จะไปนิ่งๆนี่จะไปคลิปนิ่งๆ
อ่ะฮะ หนังกันนึงด้วยโอ้เจ็บตีน
ไปดีๆนะนี่นิ่ง เดี๋ยวลองลองมึง ให้มึงใกล้ๆเลย
โอ้โอ้โอ้ เอาข้อละ ตีน ซอย
ต่อกันเลย บึ้มบึ้มเลย
เต็มอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะทิน เดี๋ยวมันบินหนี
ต้นที่สองครับ นี่ต้นที่สองเลย
ตัวที่สองบักหลาย มักแห้ง เขา โอ้ยบินตำหนาละ เออเขาก็ อืม
เดี๋ยวสั้นสั้นอีกก่อน
กันอีกกันอีก
อืม มันบ่ลง เห็นไม่เพื่อนเพื่อน
มันนั้นมันหลายเนาะมันก็ลงตัวเดียวแล้ว
อืมลงตัวถีบ แล้วมือไหนมีขึ้นขึ้นก็ คนอีกก็ สองต้นนะครับนี่มีสองต้นแล้ว
อืมเต็มอะไรเนี่ย
บินไปบินไปลูกมันบิน
ปิดปิดปิดไปเออ
ได้หรอ
ปิดปิดไปทุกคน อ่ะต้นที่สองผ่านไป
หางเดียวเก็บออกได้กี่
ว้ามันอยู่
ต้นที่ไหนหนูกี่ ฮะ ต้นที่ไหนเนี่ย
ตัวที่สามเดี๋ยวพี่น้อง
ต้นที่สามมามามา
โอ้มาแล้วมาแล้ว
นี่ว่าต้นนี้ ต้นนี้
นี่ซ้ำนี่บ่
สูง
ต้นสูง
ไปวะ
ก็อยากลง ย่างรู้เสียนั่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บ่มีเลย
นี่บ่
ทำเลย
ไม่ใช่ไร มึงปิดปิดปิดก่อนลูกปิดปิดก่อน เออได้ถึงตั้งสั้นที่เดียวก็ได้ต้องต้องหบไปที่เดียวก็ได้ ต้องเก็บแบบเมื่อไหร่
เออ
ต้องหบไปที่เดียวก็ได้
เอาขึ้นตั้งกันไม่ไหว
หบทีเดียวเลย
ฮะ
เออ
ที่จังสั่น
สามก็สามพัน
แมลงแมลงแมลง นี่สูงอย่างต้นสูงสูงมันไปไม่ว่าถึง
ไม่ถึงเด้
ฮะ
พ่ออุ้งเธอออก
เออ
เอาซ้ำได้ การเป็นเงาไว้
ยังตกลงมา
หนูจะจะจะไฟจะจะเปิดไฟจะเปิดไฟ ให้มันให้มันไหม้เนี่ย
นี่แหละ
เอาเดี๋ยวซีมกัน
อืม
โอเค
หลายเติบเยอะ สวยนี่เยอะ
เอาคืออะไรนี่นี่เนาะ คือนี่ เยอะป่ะ ต้นที่สาม
อืม ก็
อ๋อ
เอาเอาเอา
มีมีมีอันนี้ก่อน
นี่มาเป็นก้อนมา เดี๋ยวเรา
เออเออเออ
เนี่ยใส่กล่องไหม อืม ต้นที่สามบัวไหลบันไดมันสูงพี่น้องมันสูง
ก้อนนั้น
โอ้ยแน่แล้ว นี่เนี่ย
อืม
ได้พอกินได้พออยากอยู่
อ๋อ
โอ้เต็มขีดินนี่ว่ะมาหาไฟ
เบิ้งต้นนี้เนี่ยเด้อ ต้นนี้ที่บ่พี่น้อง อันนี้ก็ขอได้พี่น้องนี่บ่เคยเห็นกินก็ขอเพียเพิ่งเคยเห็น
โอ้
มาจังได เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง
วางง่ายเลย
เบิ่ง หนูจะพาจะพาไปจะพาจะเอาเก็บจะพาเก็บเห็นนี่เนี่ย เก็บผมเอาไปดอกบ่ไหลดอก เก็บผมบ่ ต้นมันไม่เคยกิน
เก็บไว้เก็บไว้
บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องเพราะว่ามัน มันบ่มักกินต้นขวาปานใด มาสิแย่งเบิ่งแมงแข้ง
พ่อ
แมงแข้งต้นขวาเลยเห็นแมงจีนูนเลยล่องล่องกูเบิ่ง เดี๋ยวเตรียมกันเอา เอาเล็กละหน่อย เอาอ้อมรถ เตรียมอ้อมรถพอ ฟาดอ้อมรถวะ อยู่อยู่อยู่ติงอยู่ติงหนูว่าเอามากได้ ลงอยู่แบบซ้ำต้นล่าสุดว่าหันละ อยู่เตรียมกันนะครับ เนาะ แมลงกินนูนแมงกินนูนอยู่เตรียมกัน มองว่าเล็กละหน่อย อันนี้ก็ขวา มองมันไม่เคยกินนะครับเคยกินแต่ก็ขามก็เกียเนาะพี่น้องเนาะ ขามต้นต้นขามต้นเกียอันนี้ต้นข้อ ย่างหาไม่กินนู่นย่างหามันไม่แข็งก็เลยเห็นเลยลองลองลองเบิ่ง ไปเตรียมกัน มา มาตุ่ม
นี่เฉยเดี๋ยวเราก็ขอลงหลายเฉยเดี๋ยว
พ่อเตรียมกัน มาหนูหนูเอาไปว่างเลย เอาไว้ โอ้ยมันถืออันนี้ อันนั้นหนูนะ มันออกไปนั่งเมื่อกี้นะ นี่ออก อืมเดี๋ยว เอา ถือพอได้ด้วย ครับนิ่งๆเด้อ
นะ
เดี๋ยวกลัวเลย
สวย สวยสวยเลย
เออเดี๋ยวนี้เลย
เอา เดี๋ยวมองแล้วสวยแล้วสวยอยู่เด้ มันจะยาวเลย เอาผมก็บอก
ลงเลย
เมื่อกี้
ลงถังเลย
อ่ะ ขอโทษเมื่อกี้ขอโทษด้วย ตีร่องขึ้นเลย เอาเอาผัก
อืม
ผักลงไป เอ๊ะ ผมลงคุณลงส่วนลงค่อยๆคนค่อยๆคนไม่สิไกล มันเกิดแล้วเกิดเกิด
เออ เออ
มาพี่น้องต้นหนึ่งนะครับ
วันนี้ไล่กูขวาเลย
ต้นหนึ่งนะครับต้นน้อยๆข้างทางนะครับ ริมถนนนะครับข้างทางนะครับ ต้นไอ้ต้นติ้วน้องต้นติ้วนะครับข้างทาง เห็น ต้นน้อยๆนะครับ ข้างทางต้นน้อยๆโอ้ผิวซุ่มหนึ่งพอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต่อยบ่ต้น
ไม่ไปวะ
มามา มาก่อน
หนูหายมาหนู เอาออกเลยบัน เอาถังมาถังมา หุบเลยหุบเลย ต้นน้อยๆตำๆ ต้นติ้วพี่น้องต้นติ้วมอน ออกมาหุบเลยตั้งไว้ละ มาถ่ายคลิปเร็ว มาถ่ายคลิปหนูกี้มาถ่ายคลิปพอถือแบบนี้ ไปยังไง
ฟังไว้ ว่ามันหลายก็ต้นก็เอาด้วยนี่
ใกล้ใกล้ใกล้
ตัวหน้าไปเบ่งให้กินดีตัวแต่เก่า เอาถังเข้าไปถังเข้าไป
นี่แม่ถังเลย
โอ้ใช่ป่ะ
หอมเลย กินเยอะๆ ต้นติ้วมอน ติ้วมอนติ้วมอน
ตัวหน้าไปเบ่งให้กินหลายตัวแต่เก่า เมื่อไหร่ไปโอ้ ไปรับนี่
ไปแล้วติดใจ
ไอ้ปงบ่ปง บ่ปงบ่มูลปง
ไปแล้ว
ไปลูก
มันบินออก
ลูกสาวก็ได้ลูกสาวเริ่มเริ่มเปลี่ยนแล้วลูกสาวลูกสาวเริ่มผ่านแล้วเริ่มเปลี่ยนแม่งใหม่แล้ว
แต่นู้นเลยนี่